ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร ชาแนลอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกมาดูหลักสิบบนกันบ้างนะฮะ หลักสิบบนเดินดีนะฮะสองตัวมาหนึ่งตัวนะฮะผมย้อนให้ดู แปดงวดเลยนะฮะสมาชิกนะ ย้อนให้ดูแปดงวดสูตรเดินยาวๆเดินดีๆนะฮะสำหรับสูตรหลักสิบบน ครับ ก็สูตรนี้นะครับสมาชิกนะจะเดินแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเดินแค่แปดงวดนี่แหละสมาชิกนะ ไม่ถึง ไม่ถึงสิบงวดนะ <laughs> แค่แปดงวดนี่แหละสมาชิกนะสำหรับสูตรหลักสิบบนนะเดินดี นะครับ ก็ช่วงท้ายๆนะผมก็จะมีวิธีคิดวิธีทำให้สมาชิกได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะหลักสิบบน หลังจากที่ดู หลักอื่นไปหมดแล้วนะฮะเหลือหลักสิบบนนี่แหละนะฮะสมาชิกนะก็คลิปนี้ก็มาดูหลักสิบบนกันนะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทร ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเพื่อที่ผมจะได้ทำสูตรดีๆทำคลิปดีๆมาให้สมาชิกได้รับชมกันต่อไปด้วยนะสมาชิกนะแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับ รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปนะสมาชิกนะ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ อ่ะก็ทุกๆข้อมูลนั่นแหละผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์โดยตัวของสมาชิกเองนะครับ ถูกผิดยังไงผมก็กลับขอโทษขออภัยสมาชิกไว้ด้วยเด้อครับ อ่ะหลักสิบบนนะครับ หลักสิบบนอ่ะงวดแรกนะฮะหลักสิบบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ สูตรได้เลขหนึ่งกับเลขสองนะครับผลออกเก้า หนึ่งเก้า อ่ะ เลขหนึ่งฮะก็มาที่หลักสิบ ฮะหลักสิบบนถูกเป็นงวดที่หนึ่งนะฮะ สูตรหลักสิบบนนะสมาชิกนะหลักสิบบน อืม ครับ ต่อกันงวดที่สองนะครับหลักสิบบนนะครับ ได้เลขสี่กับเลขห้านะ ผลออกหกสี่สองอ่ะงวดนี้เลขสี่นะครับก็มาที่ หลักสิบบนนะถูกเป็นงวดที่สองตามสูตรครับหลักสิบบน นะครับ <coughs> อ่ะ หลักสิบบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสมาชิกนะ ก็งวดที่สามสูตรได้เลขหนึ่งกับเลขสองนะครับผลออกศูนย์หนึ่งสอง ครับ อ่ะงวดนี้เลขหนึ่ง ก็มาที่หลักสิบ หลักสิบบนอ่ะแถมหลักหน่วยด้วยก็คือเลขสองแต่ก็ไม่เอานะสมาชิกนะเพราะว่า เอาเฉพาะหลัก หลักสิบเท่านั้นนะสมาชิกนะหลักสิบเท่านั้น ถูกเป็นงวดที่สาม ถูกงวดที่สาม อ่ะมาต่อกันงวดที่สี่นะครับงวดที่สี่สูตรหลักสิบบนนะฮะ หลักสิบบน สองตัวมาหนึ่งตัวนะฮะได้เลขเก้า กับเลขศูนย์นะครับได้เลขเก้ากับเลขศูนย์ ผลออกหนึ่งเก้าหกครับอ่ะเลขเก้า ก็มาที่หลักสิบบนนะถูกเป็นงวดที่สี่ตามสูตร นะครับ อ่ะสมาชิก นะครับ ท่านไหนที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำแบบ ผมคำนวณอยู่นี้นะครับ ยังไงผมก็ขอฝากนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะสมาชิกนะ นะครับแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับถ้าใครชอบนะถ้าใครไม่ชอบวิธีคิดวิธีคำนวณแบบผมก็ มองมองผ่านไปนะสมาชิกนะถูกผิดก็ไม่ว่ากัน ครับ อ่ะมาต่อกัน นะครับงวดที่ ห้าฮะสูตรหลักสิบบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้เลขเก้ากับเลขศูนย์อีกนะฮะผลออกแปดศูนย์เจ็ด ครับก็ อ่ะวันนี้ เลขศูนย์มาที่หลักสิบบนนะครับสมาชิกนะ ก็หลักสิบบนนะครับ <coughs> ถูกเป็นงวดที่ห้า นะครับหลักสิบบน นะ อ่ะมาต่อกันงวดที่หกนะฮะหลักสิบบนสองตัวมาหนึ่งตัวได้เลขศูนย์กับเลขหนึ่งนะครับผลออกสี่หนึ่งเจ็ด ผลออกสี่หนึ่งเจ็ดอ่ะเลขหนึ่ง ครับก็มาที่หลักสิบบนก็ถูกเป็นงวดที่หก ถูกเป็นงวดที่หก ที่หลักสิบบนนะ ถูกเป็นงวดที่หกนะอ่ะสำหรับสูตรนี้นะฮะผมเกริ่นไว้ก่อนเลยผมใช้จริงในงวดนี้ด้วยนะสมาชิกนะใช้จริงในงวดนี้ด้วย นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่สิบใช่ไหมฮะสมาชิก สิบ สิบเอ็ด วันนี้วันที่สิบพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ด พรุ่งนี้เมื่อลืนนี้อ่าวันที่สิบสองเดี๋ยวผมมาสรุป หวยบนล่างให้นะสมาชิกนะอีกสักสองวันนะวันนี้ที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่าวันที่สิบสองเดี๋ยวผมมาสรุปหวยงวดประจำวันที่ สิบหกทับแปดทับหกห้านะทั้ง ทั้งบนทั้งล่างในบินเดียวกันสำหรับช่องนี้นะสมาชิกนะก็คอยติดตามกันด้วยฝากติดตามกันด้วยสมาชิกนะอ่ะ หลักสิบบนนะฮะงวดที่เจ็ดนะฮะ ได้เลขเก้ากับเลขศูนย์นะครับ คนออกสี่ศูนย์ห้าอ่ะงวดนี้ก็เลขศูนย์ นะครับก็มาที่ หลัก สิบบนเลขศูนย์ถูกเป็นงวดที่เจ็ดนะสมาชิกนะถูกงวดที่เจ็ด อ่ะสมาชิกดูดีๆนะฮะสมาชิกนะดูดีๆนะครับ <coughs> สองอ่า เลขศูนย์เนี่ย สองตัวเนี่ยมันชอบมา แถวไหนเลยนะฮะมันชอบมาแถวไหน นะฮะ มากที่สุดนะอ่ะงวดที่ผ่านมาสูตรหลักสิบบนนะได้เลขแปดกับเลขเก้านะพอดอกห้าเก้าสี่ อ่ะ งวดนี้แถวที่สองมาอีกฮะสมาชิกที่เลขเก้า ก็ถูกเป็นงวดที่แปดโอ้โห ผมย้อนให้ดูแปดงวดเลยนะฮะ สำหรับสูตรสิบบนนี้ สองตัวมาหนึ่งตัว อ่ะเรามาไล่ดูฮะ สี่งวดแรกมาที่ แถวหน้านะสี่งวดหลัง มาที่แถวที่สอง <laughs> เนี่ยฮะ สี่งวดแรกที่ย้อนให้ดูมามาเลขแถวหน้าแล้วก็สี่งวดหลังนี้มาแถวที่สอง งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนแล้วมันจะมาแถวไหนนะสมาชิกนะ ก็ อ่ะถ้าเป็นในทำนองนี้ผมว่าถ้ามาตามสูตรนี้ผมว่าอ่าตัวแรกมันจะสลับมาตัวแรกนะ นะครับอ่ะ สูตร อ่าได้เลขตัวไหนไปดูวิธีคิดวิธีทำกันนะสมาชิกนะอันนี้ก็คือสิบบนวิธีทำ ใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำแคปสูตรไว้ได้เลยนะสมาชิกนะแคปสูตรไว้ นะครับ วิธีทำสิบบนนะฮะ นำหลักแสนบวกกันสองครั้งมาบวกหลักหมื่นอีกหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็มาบวกหลัก สิบบนอีกหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง ครับได้เท่าไหร่ไปบวกเลขแปดคงที่ ครับอาบวกกันดูสี่บวกสี่ได้แปดนะครับสี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสามลงท้ายด้วยเลขหนึ่งนะฮะ หนึ่งมาบวกเก้าลงท้ายด้วยเลขศูนย์ ศูนย์มาบวกแปด ก็ลงท้ายด้วยเลขแปดนะครับ แปดนำแปดมาบวกเลขแปดคงที่ นะครับ ก็จะลงท้ายด้วยเลขหกอ้าวงวดนี้สูตรหลักสิบบนได้เลขหก กับ เลขเจ็ดนะฮะ หกบวกเพิ่มไปหนึ่งแต้มก็ได้เลขเจ็ดอ่ะ สมาชิกนะงวดนี้ได้เลขหกกับเลขเจ็ดที่หลักสิบบน นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมก็ใช้จริงด้วยนะสมาชิกนะบอกไว้เลย ครับ ใช้จริงด้วยอ่ะสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณหลักสิบบนสองตัวมาหนึ่งตัววันนี้ได้เลขหกกับเลขเจ็ดนะครับสมาชิกนะ ก็แคปสูตรไว้นะสมาชิกนะเพื่อ นะครับเพื่อถ้าสูตรนะฮะมันมาเดินต่อนะฮะ สมาชิกก็สามารถนะฮะแคปสูตรแล้วนำไป นะครับทำต่อยอดเองได้นะสมาชิกนะก็ไม่ต้องรอผมลงก็ได้นะฮะถ้าสมาชิกใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณ นะครับก็ไม่เสียหายนะสมาชิกนะสูตร นะมีไว้เพื่อเป็นแนวทางก็ไม่เสียหายเดียวกว่าไม่มีไม่มีแนวทางนะฮะผมว่านะสมาชิกนะ อ่ะแคปสูตรไว้เรียบร้อยหลักสิบบนสองตัวมาหนึ่งตัวงวดนี้ได้หกกับเจ็ดครับได้หกกับเจ็ด ครับ <coughs> อ่ะ ได้เลขหก ได้เลขเจ็ด ถ้าเป็นใจผมนะสมาชิกนะ นะครับ ถ้าเป็นใจผมผมชอบเลขเลขหกนะสมาชิกนะ <laughs> แต่ไม่รู้จะจะมาหรือเปล่าเลขหก นะหรือจะมาเลขเจ็ดนะก็ให้สมาชิกแยกแยกแยกวิเคราะห์เอาหรือสองตัวนี้ไม่มาเลย นะถ้าไม่มาก็สมาชิกก็มองมองผ่านไปนะงวดประจำวันที่ สิบหกทับแปดทับหกห้า สมาชิกนะอ่ะ สองตัวเนี้ยจะมาสักตัวไหมหรือจะหลุดทั้งสองตัวเลย นะก็ฝากสมาชิกพิจารณานะถ้าชอบก็นำไปใช้นะไม่ชอบก็มองมองผ่านไปนะสมาชิกนะ ถูกผิดก็ขอโทษขออภัยนะครับ <coughs> อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นสูตรอะไรส่งท้ายก่อนที่จะไปสรุปกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสองเดี๋ยวมาสรุปให้ทั้งบนทั้งล่างนะสมาชิกนะพรุ่งนี้ก็ฝากติดตามด้วยจะเป็นสูตรอะไรสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ